สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ กับบรรยากาศในซุ้มน้ำเงินของเราเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ มีกิจการอะไร โอ้ย กาแฟ ดูกาแฟอยากจะมาทักทายด้วยครับ สวัสดีครับ กาแฟ อืมอืมตัวป่วนประจำซุ้มนะคะ ตัวป่วนโอ้เรามาดู ในซุ้มของเรา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ ดู โอ้ รู้สึกอ่าบรรดาควานของเราโอ้ยดูกาแฟ ชีวิตจะติดหลังนะคะ ช่วงพักกลางวันนะคะ หลังจาก เสร็จภารกิจ ตัดหญ้าเสร็จ โดนหญ้า ช้างกินน้ำเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับ โอ
โอ้้ จุงกะค่ะ
กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จุงกะค่ะ
จุงกะบาสจุงกะ
จุงกะแปลว่า
จุงกะก็แปลว่าสวัสดีครับ
นึกว่าบางคนเขาไม่รู้จูงจูงนี่คือจูง
จูงก็คือการเดินจูงไปนะครับ
อืม <laughs> แต่ว่าเป็นภาษาเขมรเรียกว่า
จูงกะ ภาษาเขมรเขาเรียกว่าสวัสด
อื
ี
ม
จุงกะบาส
โอ
นะอย่างนี้นะค้รับ นี่ก็เสร็จภารกิจหมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ดูก็จะสะอาดสะอ้านดูโล่งนะครับ
เนาะดูโล่งใช่ไหมนี่ โล่งมากโล่งมากเลย
แต่ก่อนกระท่อมทำใจเราตั้งอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อืม
เวลารถวิ่งเข้าก็จะลำบากหน่อย
มันยากหน่อยเนาะติด
เราก็เลยเปลี่ยนทิศทางมาทางนี้นะครับแล้วก็ไม่ธรรมดามีเปล
เป็นทิศทางมาทาง โอ้ดูค่ะดู โอ้โหเย็นสบาย
ดูซิมีหมูหรือหมาตัวไหนมานอนอยู่ตรงนี้
เปลมาจากไหนคะนี่
เปลซื้อมาครับ
เอาเมื่อก่อนอยู่หน้าบ้านเนาะ
โอ้แต่ก่อนอยู่หน้าบ้านนะครับ
อืมแล้วพื้นที่เราเต็ม
ก็เลยขยับขยายมาอยู่ทางหลังครับ
ขยับขยายมา เอ๊ไม่ใช่เปลเปล่าๆนะคะนี่ เปลนี้ เอ๊ะ มันจะสบายแท้
กินอิ่มแล้วก็นอนนะครับ
เด็กน้อย เอ้าเด็กน้อยมาจากไหนกันนี่ไม่เห็นมาหลายวันแล้วนี่เด็กน้อยนี่ นอนหลับแล้วมันตอนแหลเนาะ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบอ้าวยังไม่ได้ทดสอบเลย <laughs> อะไรต่อ
เลโตนะครับนี่
เป็นไงครับ
สวัสดีครับ
โอ้แนะนำตัวหน่อยครับหายหน้าหายตาหลายวันแล้ว
นั่งดีๆนั่ง
นั่งดีๆครับโอ้อย่าอย่าเปิดกางเกงมากกางเกงในไม่ใส่ด้วย เอาดีๆมันเวียนหัว
สวัสดีครับ
ปึ๊บ หยุด
หมูแวนนะครับ
ชื่ออะไรครับ
เด็กชายรัชชานนท์รับมากครับ
ฮะ
เด็กชายรัชชานนท์
อืม
รับมาก
โอ้ซับมากเหรอครับอืม
คุณแม่ล่ะ
ซับมากซับมากได้นามสกุลใครครับ
ใครอะ
เอา งั้นใช้นามสกุลใคร
แม่หรือเปล่า แม่คืออะไร
ไม่รู้อ่าซับมากมาจากไหนอ้าวหมูแบนไม่รู้จักอ่ะซับมากได้ซับมากมาจากไหน
แม่ ดีเพราะ
อ้าว เอาทำยังไงดีทีนี้ไม่รู้จักนามสกุลตัวเองมาจากไหน แล้วพ่อชื่ออะไร
ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อ
โอ้อายเขาเลยอย่างนี้นายอะไรเพาะน่ะ
นายอะไรในสอซี่
เออนามสกุล
ทับมา
อ่าแล้วงาได้ทรัพย์มากมาจากไหน
พ่อ
เออ แล้วปู่ล่ะ
แล้วแม่ล่ะ
ปู่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ อูเมา
เออนามสกุล
ทับมา
เออได้มาจากไหน
ก่อน
อ่าเอาแม่นามสกุลอะไรรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ดู ไม่ชื่ออะไรทั้งนั้น
เบอร์พา
นามสกุล
เออไม่รู้อ่ะ
เออ
ไม่รู้จักหญิง
ไม่รู้จักนามสกุล
สาระงาม
สารงาม
อืม
มาแล้วอะไรอ่ะ
อ่าวันนี้ทำไมได้มาครับ อย่าอย่าไกวมันเวียนหัวเนี่ยคนดูเวียนหัว
มามาเล่นสเก็ตบอร์ด
มาเล่นสเก็ตบอร์ดโอ้เป็นหรือยัง
เสร็จแล้วป้าเดี๋ยวหมูแบนจะเล่นให้ดู
อ๋ออย่าพึ่ง เป็นยังไงได้เปลใหม่มานอนตรงนี้ เหมาะมากไหม
มีอะไรมาแทงไหมน่ะ
โอ้มันต้องมีอะไรมาลองนอน ต้องมีเบาะนุ่มๆ
เอ้ยอันนี้เจ็บหลัง
อันนี้เจ็บหลังอยู่ใช่ไหมแต่ว่าก็นอนสบายไหม
ไม่สบาย
บรรยากาศดีมากใช่ไหม
โอ้เจ็บหัว
ลมเย็นสบายมากเลยนะคะนี่ซุ้มของเรา
ได้ดูช้างด้วย
ได้นอนดูช้างด้วย โอ้โหมีความสุขมาก
ฝากถึง เอฟ ซี ท่านใดอยากมานอนดูช้างก็ได้นะครับ
เออท่านใดอยากจะมานอนดูช้างบรรยากาศดๆ
หีนึ่ง
อ่านอนดูช้างนะคะนู่นช้างกินหญ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ช้างของเราในซุ้มของเรามีกี่เชือกครับหมูไปหลายวันแล้วลืมหรือเปล่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ๋อ กี่เชือกครับ
เจ็ดเชือกครับเจ็ด
อ่าแนะนำเชือกไหนบ้างเอ้า คุณมาแนะนำดีๆอู้ เชือกแรกที่มีอายุมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะเรียงให้หมูแบนเรียงถูกหรือเปล่า
อืมตาทง
ฮะ
ตาทง
อ่าลุกขึ้นพูดดีๆครับ
ตาทง
อ่ะเชือกแรกที่อายุมากที่สุดก็คือ
ตาทง
ธงอะไรครับชื่อธงอะไร
ตาทงชัย
ตาธงชัยอ่ะ
แม่น้อย
เชือกที่สองก็คือ
แม่น้อย
อ่าแม่น้อยแม่น้อยเสร็จแล้วใครอีกครับ
พี่แซม
อ่าพี่แซมพี่แซมเสร็จแล้วก็
พี่ขวัญ
พี่ขวาน
พี่อ้อย
พี่อ้อย
พี่บุญส่ง
เออ
ธันวา
โอ้เรียงตามอายุใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าแล้วเรียงตามอายุจากน้อยไปหามากล่ะ
ธันวา
หันมาทางนี้หันมาทางนี้
ธันวา
เออใคร เอา
พี่บุญส่ง
เออ
พี่น้ำอ้อย
พี่น้ำอ้อย เอาเอา ลงแล้วทีนี้ครับ
พี่ พี่ขวัญ
อ่าพี่ขวัญ
พี่แซม
อืม
แม่น้อย
<laughs> สุดท้าย
ตาค
โอ้นึกว่าจะหลงแล้วครับ
ง
แจ๋วเล
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ยแจ๋วแจ๋ว
เอาเรียงเรียงบ้านเราสิใครก่อน
ใครอ่ะ
ใครอายุมากก่อนมากที่สุด อ่ะ
พ่อ
เออที่สอง
แม่
ที่สาม
พี่แท
ที่สี่
น แบน
เอาเรียงจากน้อยไปหามาก
แม่
อืม
แม่
อันนี้แค่นี้ดี
เอา แม่แฟน
พ่อ
แม่
เออ
พ่อ
แม่ค่อยไปพ่อ
เออให้ให้
แม่จากน้อยไปมาก
เออ
เออพ่อไปแม่แม่แก่กว่าเพื่อนเขา
ก่อน
ใครแก่กว่าครับ ใครแก่กว่าพ่อใช่ไหม
พ่อ
พ่อดูแก่กว่าใช่ไหม
อืมไม่หนวดแล้ว
เออ มีหนวดแล้วเออสรุปว่าพ่อแก่สุด เนาะ
เองเลี้ยงผิด แม่แก่สุด
ถูกไหม
เธอก็
เออแบนว่าพ่อแก่สุดเนาะเพราะว่าอะไรมีหนวดเยอะ ผมก็งอกเยอะกว่าใช่ไหม
แล้วผมหมูแวนล่ะ
โอ้แบนยังเด็กอยู่ยังไม่งอก
ดีดีแล้ว
งูดีแล้วถ้างอกดีไหม
ไม่ดี
ให้งอกเหมือนแม่น้อยเห็นไหมสวยจะตาย
มันจะเรียงเล็กไปโตแล้วกัน
ฮะ
มันจะเรียงเล็กไปโต
เอาเลี้ยงใครอีก
อืมแบน
อืม
พี่แบน แม่
อืม
พ่อ
เลี้ยงมั่ว
เออพ่อบอกว่าแบนเลี้ยงมั่ว
ก่อน
อืม
ย่า
วันนี้ได้ไปบ้านยี่สิบหลังไหมครับ
ยังไม่ไป
อ่า
ก็พ่อจะไปไหน
ไหน
เองเลี้ยงไม่ถูกน้อยใจแล้ว
โอ้เลี้ยงพ่อบอกว่าเลี้ยงไม่ถูกพ่อน้อยใจไปเลย
อ๋อก็ถูกแล้วนี่
<laughs>
ไม่จาก โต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 
อืมอ่าไปอยู่บ้านพี่มานสนุกไหมครับ
สนุกครับ
เหรอสนุกยังไงได้นอนห้องเย็นๆใช่ไหม
ใช่แล้วก็พี่ตูนฝึก
ห้อง ฝึกเล่นสเก็ตบอร์ดอ๋อ
ฝึกซื้อบอล ยังเหงื่อแตกเหงื่อแตก
เหรอ อยู่ห้องเรา กลัวร้อนใช่ไหม
ทีนี้เอามาแล้วเราต้องได้นอนข้างล่าง
อืมเพราะว่ายังไม่มีแอร์ ใช่ไหม จะหลับจะนอนหลับไหมล่ะทีนี้
สีเลยพัดลมพัดลมกาแฟ
เอาพัดลม
พัดลมกระส่งพัดลมกาแฟ
พัดลมกาแฟต้องเอากาแฟไปนอนเป็นเพื่อนไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เออใครก็จะให้เข้า ถ้าอยากนอนกาแฟก็ต้องนอนข้างนอกห้องนะครับนนมาแล้ว เห็นไหมนนมันได้ยินว่าให้นอนด้วยวิ่งมาเลย ใช่ไหมกาแฟจะนอนกับหมูแบนนะเอาเรียกมันไป
กาแฟกาแฟกาแฟ
ดูดูมันไม่ไปหางา
อยาก อยากนอน
แฟนู่นหมูแบนให้นอนด้วยนู่น ไป
กาแฟ อืม
มันอยากจะมาหาแต่แม่ดู กาแฟอยากนอนกับหมูแบนครับโอ้โหวันนี้หมูแบนจะมานอนข้างนอกด้วยนะ
เย่เย่เย่
อ่าหมูแบนนะนอนข้างนอกกับกาแฟ
เย่
ใช่ไหม
ใช่เลย
โอเค แบนจะไม่ได้เข้าห้องนะคะ หมูแบนจะนอนข้างนอกกับกาแฟ อะไรแล้วนะครับคุณพ่อคุณพ่อหาแต่ที่นอนนะครับ
เอาเฟมาอีกแล้ว
อันนี้ให้แม่เหรอ
ครับในถุงนี้ให้น้องทุกคนเลยนะครับ
โอ้ จะมีความสุขมากนะคะ งานไม่มีแห่
โอ้ย
เสร็จภารกิจกลางวันก็เอนหลัง
เจ็บหลังจัง
มันเป็นหน้าที่ของ
รู้สึกว่าร่างกายของเรา
โอ้ยเจ็บหลัง
จะสมบูรณ์เหลือเกินช่วงนี้นะคะ ไม่มีงานแห่ไม่ได้เดิน วอร์มร่างกายเลย นู่นกินแล้วก็นอน
พักผ่อนกายา
นอนแล้วก็กิน
อืม
กินแล้วนั่งปวดหลังไตหา
เขาเป็นเขาเป็นนี่แหละแล้วมันปวดหลัง
หืม โอ้งั้นก็หาเบาะมาวะเบาะอยู่บนนู้นน่ะ
ไหน
กินแล้วนั่งปวดหลังไตหา กินแล้วนอนพักผ่อนกายา
อืม สบายมากเลยครับ ดูวิว โอ้โห มานอนดู ชมวิว ชมช้างนะคะ ดู มีน้ำ อะไรนะ มาจิบเย็นๆใช่ไหม
น้ำเสาะทราย
<laughs> ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ หมูแบนครับ แบน ฝากคลิปให้คุณแม่หน่อยครับ มานั่งพูดดีๆลูก
อืม อืม
ขวาจะยกตัวขึ้นนะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องลายแสบสั้นขวัญเมือง เอ่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่ง ให้ช่อง ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ
โอ้สงสัยถ่านจะหมดแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ